หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีปุ่มเปิดอย่างนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมกดเปิดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปที่ลงทะเบียนครับดูตามลูกศรผมไปเลยนะ นี่นะครับเขาก็จะมีข้อมูลนะครับ อ่าเป็นนโยบายให้เราอ่านนะครับข้อมูลเราก็อ่านเข้าไปครับอ่านแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างสุดกดเข้าไปที่ฉันยินยอมเนี่ยติ้งแล้วก็กดถัดไป อ่าจากนั้นก็จะมีในส่วนของการกรอกข้อมูลท่านผู้ชมก็กรอกเลยนะครับมีอะไรบ้างมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์มือถือเบอร์มือถือสำคัญมากท่านผู้ชมต้องกรอกเบอร์มือถือที่ท่านผู้ชมสามารถรับ โอ ที พี ได้นะครับเพราะว่าในขั้นตอนต่อไปมันต้องนำ โอ ที พี มากรอกด้วยเนาะชื่อนามสกุลธรรมดานะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดอีเมลไม่ต้องใส่ก็ได้ครับหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็กดถัดไปหลังจากที่ท่านผู้ชมกรอกข้อมูลของตัวเองเสร็จแล้วเนาะหลังจากที่กดถัดไปเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเจอหน้านี้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่คลิกที่นี่เพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับท่านผู้ชมก็กดแตะเข้าไปปึ้งอย่างนี้เดี๋ยวก็จะมี โอ ที พี ส่งมาท่านผู้ชมก็นำ โอ ที พี มากรอกด้านล่างนี้นะครับ นี่หลังจากกรอกเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็กดยืนยันนะครับ หลังจากกดยืนยันแล้วท่านผู้ชมก็ อ่า จะมีหน้าให้ท่านผู้ชมล็อกอินท่านผู้ชมก็ทำการล็อกอินเข้าไปทีนี้ท่านผู้ชมก็จะมีข้อมูลแต่ข้อมูลตัวนี้มันยังเป็นเว็บไซต์เนาะแต่เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ออกไปจากเว็บไซต์ก่อนท่านผู้ชมก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันใหม่นะครับก็จะมาเจอหน้าอย่างนี้ทีนี้ท่านผู้ชมก็นำข้อมูลที่ท่านผู้ชมได้กรอกไปเมื่อกี้มีอะไรบ้างก็คือเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักและก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งขึ้นเองมากรอกหน้านี้ นะครับก็จะมีข้อมูลของเราปรากฏเลยมันใช้ในแอปพลิเคชันง่ายกว่าเว็บไซต์เนาะ